ดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะ มาตราเวลาที่นักเรียนควรรู้จัก ให้นักเรียนนำสมุดและดินสอขึ้นมาเตรียมจดเอามาตราเวลาที่นักเรียนควรที่จะรู้จักลงในสมุดกันนะคะ 60 วินาทีเป็น1นาที 60 วินาทีเป็น1นาที 60 นาทีเป็น1ชั่วโมง 60 นาทีเป็น1ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเป็น1วัน 24 ชั่วโมงเป็น1วัน 7 วันเป็น1สัปดาห์ 7 วันเป็น1สัปดาห์ ท้ายด้วยยนต์จะมี30 วันนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมี30 วันนะคะ คิดเป็น1เดือน แต่เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมี31 วัน คิดเป็น1เดือนค่ะ 12 เดือนเป็น1ปี 12 เดือนเป็น1ปี 365 วันเป็น1ปี หรือ 366 วันเป็น1ปี 10 ปีเป็น1ทศวรรษ 10 ปีเป็น1ทศวรรษ 100 ปีเป็น1ศตวรรษ 100 ปีเป็น1ศตวรรษ 1,000 ปีเป็น1สหัสวรรษ 1,000 ปีเป็น1สหัสวรรษ จบแล้วนะคะ เรื่องของมาตราเวลาที่นักเรียนควรที่จะรู้จัก วันนี้นักเรียนก็ไปฝึกท่องจำนะคะ เพื่อที่จะใช้ความรู้ในส่วนนี้ไปทำแบบฝึกหัดในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้การบ้านคือให้นักเรียนเขียนมาตราเวลาที่นักเรียนควรรู้จักที่คุณครูพาเรียนรู้ไปเมื่อกี้นะคะ ลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยส่งคุณครูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ